คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป ไหลเรือไปเลยนะครับ เอาว่าหัวเรือมาครับว่าหัวเรือมาจากหัวเรือไปเลยนะครับ
ตอนนี้เป็น ที่รวมนะ รวมที่จะมาปล่อยตัว ข้างหน้าเนี่ยนะอันนี้ก็จะมากลับลำเรือนะครับแล้วก็มารวม มารอคิวเข้าจุดสตาร์ทครับนะ ก็ปล่อยอย่างต่อเนื่องครับก็เราจะเห็นเรือ มา เตรียมพร้อมครับที่จะ แข่งขันครับนะ รอกรรมการเรียกไป จุดสตาร์ทครับ
ขอนะครับที่รู้ตัวแดง ขอบคุณครับ เดี๋ยวต่อไปคู่นี้จะเป็นพรแก้วสาวน้อยที่พงศ์ น้ำแดงพยายามเข้าสารตกบก